เหตุ สำเร็จสมความปรารถนา ดูก่อนคหบดี ธรรมสี่ประการนี้ น่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจ หาได้ยากในโลก ธรรมสี่ประการเป็นอย่างไร คือ ขอโภคทรัพย์จงเกิดขึ้นแก่เราโดยทางธรรม นี้เป็นธรรมประการที่หนึ่ง อันน่าปรารถนา น่ารักใคร่ น่าพอใจ หาได้ยากในโลก เราได้โภคทรัพย์ทั้งหลายโดยทางธรรมแล้ว ขอยศ จงเฟื่องฟูแก่เรา พร้อมด้วยญาติและมิตรสหาย นี้เป็นธรรมประการที่สอง อันน่าปรารถนาน่ารักใคร่ น่าพอใจ หาได้ยากในโลก เราได้โภคทรัพย์ทั้งหลายโดยทางธรรมแล้ว ได้ยศพร้อมด้วยญาติและมิตรสหายแล้ว ขอเรา จงเป็นอยู่นาน จงรักษาอายุให้ยั่งยืน นี้เป็นธรรมประการที่สาม อันน่าปรารถนา น่ารักใคร่ น่าพอใจ หาได้ยากในโลก เราได้โภคทรัพย์ทั้งหลายโดยทางธรรมแล้ว ได้ยศพร้อมด้วยญาติและมิตรสหายแล้ว เป็นอยู่นาน รักษาอายุ ให้ยั่งยืนแล้ว เมื่อตายไป ขอเรา จงเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ นี้เป็นธรรมประการที่สี่ อันน่าปรารถนา น่ารักใคร่ น่าพอใจ หาได้ยากในโลก ดูก่อนคหบดี ธรรมสี่ประการเหล่านี้แล น่าปรารถนา น่ารักใคร่ น่าพอใจ หาได้ยากในโลก ดูก่อนคหบดี ธรรมสี่ประการนี้ ย่อมเป็นไปเพื่อให้ได้ธรรมสี่ประการ อันน่าปรารถนาน่ารักใคร่ น่าพอใจ หาได้ยากในโลก ธรรมสี่ประการเป็นอย่างไร คือ หนึ่ง ศรัทธาสัมปทา ความถึงพร้อมด้วยศรัทธา สอง ศีลสัมปทา ความถึงพร้อมด้วยศีล สาม จาคะสัมปทา ความถึงพร้อมด้วยจาคะการบริจาค สี่ ปัญญาสัมปทา ความถึงพร้อม ด้วยปัญญา ดูก่อนคหบดี ธรรมสี่ประการเหล่านี้แล ย่อมเป็นไปเพื่อให้ได้ธรรมสี่ประการอันน่าปรารถนา น่ารักใคร่ น่าพอใจ หาได้ยากในโลก สาธุ